สบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับคือเก่าเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ พ่อใหญ่เรามาแล้ว เจ้าของสถานที่เจ้าของผู้เคลียร์งานพี่น้องครับ ผู้เคลียร์พื้นที่ในเขตนี้ สิเหลือที่ไปเท่าใดล่ะประเทศพี่น้อง เหมือนดังนกขมิ้นจร ล่าเริ่มหลายแล้วเด้พี่น้องครับ เสียเราอยู่ไหนล่ะเอารถเตี๋ย ฮะ พื้นที่ดีก็เก้าคันป้าป๋าสวัสดีครับ นี่แหละครับเจ้าของสถานที่ มารอบนี้คือเฮ็ดได้ทีได้งามก็เก่าเถอะวะ ปรับไปหมดอีกเท่าไหร่เนี่ย ปรับใหม่ซะดีกว่าเก่าเลย
หมดไปเยอะ
หมด
แม่ง นานๆจะมีทีนึง
<laughs> เออ
แค่นี้แม่งยังร้องเรียนเลย
อะยังไงเราจะไปยังไงรอบนี้
ป๋า เวทีแดนเซอร์อยู่ข้างหลัง
ครับ
พยายามชิดหลังไว้
ชิดหลังไว้
นี่
ครับ
ต้นมะพร้าวเห็นไหม
เราจะเริ่มจากไหนล่ะปะ
เบี่ยงหน่อย ก็ผมไม่รู้ว่าป๋าหรอก
เออ
ป๋าตั้งชิดหลังไว้แล้วกัน
แต่ว่าตั้งตั้งที่เดิมแต่หันลำโพงออก
อ่าไปอย่างงี้
ปกติรถมาทางนี้ใช่ไหม
เออมันร้องนี่ลมมันพาเข้าไปฝั่งนู้นแล้วไปปั๊มน้ำมันเนี่ยปั๊มน้ำมันเนี่ยตรงบางนาตราดเนี่ย
อืม
เออ มันร้องเดี๋ยวมันจะอยู่กันไม่นาน จะสนามจะปิดอีก กิมซ่าก็ร้อง เออไอ้เบิ้มบอกร้องที่ผายเลยพี่ บอกของกูก็ต้องเป่าให้กู
<laughs>
ดึกๆมันจะเอาสฟาร์มมาให้เวลาห้าทุ่มแล้วท่านอยู่
อันนี้ของเฮียเบิ้มใช่ไหมเนี่ยประสานมาประสานป๋าเออ
ใช่ มันต้องผ่านป๋าหมดนะแถวเนี้ย
เนี่ยมันจะตั้งไปยังไงมันถึงจะได้พื้นที่เหรอครับป๋า
ก็ระบงระเบียบไอ้ไอ้ไอ้ประถมประถมก็ตั้งอย่างนี้หมดอะ
นะ
เสียงอีสานเออ
มีของเราหันหน้าตรงทุกรอบ
ถูกแต่เที่ยวนั้นไม่ได้แล้วตอนนั้นใช่
เออ หันออก อย่างนิดนึง
เออ
ยังเข้ามุมเนาะ
ก็คุณไม่รู้หรอกคุณจะตั้งเวทีมาตรงนี้ก็ได้คุณฟังให้ดีนะแต่คุณลำโพงเบนได้ไหมล่ะเออ
อืม
อ่ะมันอยู่ที่ลำโพงนะไม่ได้อยู่ที่เวที ลำโพงเป็นรถใช่ไหม
ครับ
ก็คุณเหหน่อยอย่างดีมันก็มีช่องตรงข้างท้ายถูกไหม
อืม
เอาหัวน่ะสมมติว่าเวทีอยู่นี่เอาหัวรถไปนี่ลำโพงมันก็มานี่แล้ว
ขอให้มันสาดไปทางนี้ฝั่งนี้
เออมันอยู่ที่ป๋าจัด
เคก็สรุปแล้วว่าที่เดิมเลยพี่เบนแต่ว่าเราเอียงลำโพงออก
เออถูกไหม
ครับ
ขับรถหัวไปนู่นหน่อย
เออ
ให้เบไปหน่อยเพราะลำโพงมันหมุนไม่ได้หมุนต้องหมุนทั้งรถ
อืม ใช่
ถูกไหมฮะอ่า
มันจะเวทีเบียงกันแล้วลำโพงไปอย่างเงี้ยมันก็ไปไม่ได้มันก็ไม่สวยมันก็ต้องเอียงทั้งชุดมันนั่นแหละแต่ว่าพื้นที่มันก็อย่างกินซ่าเมื่อคืนเราก็บีบลำโพงเราบีบเข้ามุมเลย
อ่าแล้วแต่ป๋า เออ
ฉีกมุมเดียว
บีบให้ผมหน่อยไปงุนจะได้สบายใจแต่ป๋าตั้งเลยพยายามไม่
แล้วอัดเสียงได้แค่ไหน
โอ้ยเบาๆเหอะไม่ต้องไปพูดอัดเสียงหรอก
<laughs>
ผมไม่อยากฟังผมไม่บอกให้กูจะปิดแล้วนะบอก
เออ
ไอ้พี่ใจเย็นมีอีกหลายคิวเออ
<laughs> เออ
เขาผมไม่ได้ปิดอะเขาจะปิดผมอ่ะ
เออ
เข้าใจไหมเขาเรียกผมไปพบเลยอ่ะ
ป๋าตอนนี้ของป๋าไหมเนี่ยที่ป๋าไหมเนี่ย
ที่ไหนไม่ได้ที่คนอื่นแล้วไม่ขายเกินราคาถ้าถูกๆก็จะซื้อไว้ละ
เนี่ย เออ ไม่ไม่ถมให้มัน เอาให้มันจบไปทีเดียวเลยเหรอ
ได้มันเสียภาษีมันเลยทำอย่างนี้
โอ้จะจะสร้างแล้ว
มันก็ไม่มีคนจะมาเฮาหรอกมันแพง
เออ
ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีป๋าเนี่ยขายผมขายร้อยล้านเนี่ยมันต่อร้อยแปดสิบล้านผมไม่ขาย
อืมเอา
นี่มันจะ
ครับ
ไอ้นี่โกดังไอ้นี่ไงไอ้รถไอ้รถรถแบตเตอรี่อ่ะไอ้อะไรอ่ะ
อืม
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ครับตะลี่เอาโอเค
เอาอย่างนั้นนะป๋า
ครับได้ป๋าขอบคุณครับ ขอบคุณครับครับ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ตั้งไปได้ผู้อยู่
ครับผม ตั้งคือเก่าล่ะ ตั้งของเก่าล่ะ แต่ว่าหันหน้าหนีหันเอียงออก อืมไปไปตั้งเขาแต่ว่าดินหม้องนี้ มันดีอย่างหนึ่งคือ ถึงมันสิเปียกสิมุบแต่มันบ่จมดินนั่นเนี่ย
อืมดินมันเป็น
มันเป็นทรายแก่นเลิกแหม
แกนแกนเดือ
เออเขาเรียน
บ้านเนี่ย ป้าดเราสิขายร้อยล้านแล้วนี่เขาให้แปดสิบล้านเราบ่ขายซ้ำนี่นี่นะ
แม่น แม่น
ร้อยล้านนะนี่
มันก็สิก็สิว่าร้อยคือกันต้นน่ะ
ไม่น่าเชื่อ
แต่กี้คือบ่ซื้อไว้แม่นไรที่ห่างๆ
เป็นเนาะ
อีหลี
คนสนใจพอ
บ่มีสนใจ เห็นว่าเป็นนั่นเป็นเขามาจับเอาได้นั่นแหมแถวๆนั้นแหม
เก็บของเก็บของ เก็บของยายหน่อย
อืม
ว่าได้ไงบ่
บ่ใหญ่ดอก
ฮะ
บ่ใหญ่ดอก
จะเป็นตัวให้จับกัน
แต่ว่าใหญ่ก็ใหญ่เข้ามุมพี่
เป็นตัวให้จับ
เนี่ยของมุมมากพี่เพราะว่าเพิ่นให้หันไปพี่
อืม มันสิหันออก
เพิ่นให้หันไปทางต้นข้าวอันบ่พ่อ
แม่นหันลำโพงออก
เสียงนิดนึงบ่
แม่นครับ ตั้งจั่งใดก็ได้ว่าแต่เขียงหนีออกให้
มันติดใส่เด่น
พู้นผู้อยากไล่อยู่พู้น
ลองเรียนเบิดแล้วเพิ่นว่า
ทางพู้นอยากไล่
มาดูเนาะ
อืม ตายเลยอีจิกว่าติ
อะ
<laughs>
งานเข้าแล้วกิ๊กเอ้ย
ลูกพี่ลุกไป ลูกพี่ลุกยัง เนี่ย
เอา
ลูกพี่ไงแล้วเนี่ย
เอ๊ะ
แม่งไผเป็นหัวหน้าบ่เนี่ยมา
ให้เป็นหัวหน้า
ตายถึกมือว่าถึกมือจังซี่แต่นอกกูนี่เนาะ
ใส่หัวหน้าไง เด้ พะเยพะเยอ้วน
มาไผเป็นหัวหน้าซะน่ะ
ให้เป็นหัวหน้าไงมาแม่ หัวหน้าไงมาแม่
โอ้ยไปเป็นไหนนะบรรลุคุมนะ
มา
มา พี่เอกพี่เอกลากจักมือ แม่
แม่งหัวหน้าลาหัวหน้า
เอาแล้วแนว
ฮะ โอ้
แล้วก็
งั้น หมู่เราไปเที่ยว ไปเที่ยวไม่มีวันกลับ
เก็บเก็บเก็บ
รอฟังอยู่เนี่ยรอฟังอยู่เนี่ย แต่กลัว
<laughs> ทุกใจรัดเลยเด้อดิ พี่กัด ก็ ตั้งประมาณนี้ล่ะ บ่เอียงบ่เนี่ยไปจังซี่บ่เนี่ย
เสียง
กินกินเหลี่ยมคือยังกินซ่าเมื่อคืนนี่ หันหน้าเข้าป่าบักพร้าวพี่หันหันไปพี่
ตั้งเอียง
แม่น เสียบลำโพงเขานี่
ยังยังผมไปสี่สิบห้า
เออ
แต่ก่อนเขาตั้งเขาตรงมานี่
แม่นพุ่นทั้งพุ่นเขาอยากไล่
มันนี่ก็เนี่ยเอาตึกพูดเลยเอาเสาเอาเสาพูดไป
มองแล้วสิใส่กกพร้าวนี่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 ต้นบักพร้าวเสาไฟฟ้ารถรถเทรลเลอร์อยู่นี่
เรียงเสาไฟ เสาไฟฟ้าเนี่ย ต้นข้าวก็หลักหลักสัญญาณก็ดับ
เออเนี่ยเขาสัตว์
เออรถเทรลเลอร์อยู่นี่
เข้าร่องกลางนี่
แม่น เอาเดี๋ยวไล่ข้างหลังรถข้างหลังเข้าให้แล้วก่อนสันวางสัน
ครับ
อยู่ไสล่ะ ห้องบอกไอ้กุ้งเอารถมาเข้าเข้ามา มึงเจ้าสิเอาแต่เช้าเลยปะ
เด็กน้อยแล้วกินข้าวมัน
สามโมงเช้าบ่ว่ามันเย็นซั่นดอก
เอาเอารถแล้วเด็กน้อยก็เริ่มกัน
อืม อย่างนี้ไล่เป็นตัวนั่นแหละ น้องว่ามันที่พี่ห้องปะเนี่ย พี่น้อง ของเขาจอดไรนี่ จอดไรนี่ เออวน เอานี่ก่อน พื้นที่พี่น้องครับอ่ะ หาเหลี่ยมไหมเดี๋ยวพอกันไหมคลิปหน้าครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง